สบายดีท่านผู้สมทุกท่านมือนีมาพบกับเรื่องเล่าในต่างแดนหรือว่าเมียฝรัฝ่งในต่างแดนเนาะมูนีกะบรรยากาศดีดีมอนีบรรยากาศดีดบ,รราาศดบ่ได้ลงคลิปก็เลยมาไล่สดทักทายเพื่อนๆโอ้ยมีลูกน้อยกับมานังไห้แถวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศด,ดีดีอยู่ที่สนามคือเกาได้เบรกสมงหนึ่งเวลาเบรกก็สิบเบิรแล,ล้วลหะเวลาเบรกก็ได้โอ้ยมีไงคอยกับหัวคักหัวแน่เทนอะหัวคักหัวแน่เทนอะมีไงคอยก็ได้วันนี้ก็1สิบหกองศา สิบหกกับหกองศาความเย็ยนสุดช่วงหนาวสุดเย็ยนสุดกับหกองศาห้อนสุดกับสิบหกองศาเพราะว่าใกล้สินาห้อนแล้วใกล้สินาห้อนแล้วเพื่นก็เลยอนมีหนาวมีห้อนอยู่สินะลมก อืดออยู่พี่นอ้องต้นไม้ใกล้กลๆนี่นะลมนะลมผัดสบายเด้อผู้ใดเข้ามาลวฝากกดติดตามกดสันกระดิ่งไว้เด้อเมียฝรั่งในต่างแดนกะอากาศดีแต่เย็นจักเนว้วใดเนาะอากาศดีอยู่แต่ว่าเย็นเดี๋ยวมันก็เด้อโอ้ยไปบังกล้อง กล้องก็เป็นก็เ,เป็นอันเอียงๆจิงใดนี่แหละกล้องก็ได้สบายดีคลิปนี้บุมิสาลาย่างขึ้นทุ่มมงหนึ่งเลยมาขึ้นไล่ทำคลิปเนขึ้นไล่เนยสบายดีขอบใจไลเด้อ รถประท่วงช่วงนี้ก็โอ้ยคนขังยากมันเราให้ฟังเรื่อบนได้จมยิ่งในพืนสิว่ะอันั้นอนนนยู่สิระมือเศร้านี่ก็บ่มีรถรถไฟบม่มีเพราะว่าสากีแต่และมือสกีมาน้ำรถไฟมันสะดวกกลัวนะนสะดวกกลัวแล้วก็รถ ซื้อตั๋วเคือนกันหนึ่งสิบสองยูโรแปดสิบสองยูโรท่านโต๊กเป็นเงินไทยเท่าใดนอนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวซื้อบวกลบคุ้นหารให้ฟังคั้นร้อยหนึ่งก็สามสามพันพันหกสามพันเจ็ดนอนเดียวนี้ก็เกือบอยูเกือบอยูสามพันคุณใดสบายดีเราเมียเอกซวโมงหนึ่ง บุญมีเวลาลงคลิปก็เลยมาไล่สดให้เบิงมาฟังมาฟังว่าสันเหตุงานเหตุงานร้ายบุญมีเวลาค่นเข้าไปนี่แล้วแต่เรียบร้อยแล้วนี่เข้าไปลานละมาหาหมอมานั่งอย่างอ่านบทันอ่านบทัน เข้าไปแล้วแล้วก็บ่มีเวลาได้จับมือโทรศัพท์ลหะเพราะว่าเห็นงานกัฝรังเป็นอย่างสี่ลหละเวลาเป็นเวลาบางเื่อไปเบึงเขาเจ้าขึ้นไล่ซุดกับบุีเวลาขอขเมินได้เปิดทิมไว้อย่างสีน่นะอัดความฮ้อนสุดในี่1สิกองศาแต่ว่านักขนาดนึ่จักองศาบุสั่นเงิกๆอยู่สั่นดึกๆึกด,กดกอยู่ มีโทศัสท์คันคอมเมนต์ขึ้นนะก็ะเคยวเป็นบทันนั่งอยู่แถวสนามคันเน็คทำบ้าในกรณีเนาะทำงานในฝรั <t <t ani> <t ani> ่งเศสทำงานกับคนต่างชาติถ้าสมมติว่าเป็นคนเขางานแล้วนะบ่ามิทธิ์เฮาจับโทรศัพท เธอหันกะคอมเมนต์บอกว่ายังคันคอมเมนต์พอพอโซกีเป็นคนลาวเนาะเป็นคนลาวแล้วพ่อจีไีจีไีเขียนก็บอบกเข้าใจหลายเมนบอกก็เลยต้องเดบาใส่เอาคันบอไซเอมูสิได้ยินบาทน,น, <c ười> น่าสุดาสน่าสงสารโอ้ยยูทูบเบอร์ก็ได้จะหน่อยก็บเบิดเวลาละ อากาศบึงบึงคือที่เข่าหน้าห้อนแล้วได้อากาศก็ได้แต่เพิ่นก็ยังหนาวอยู่ตลอดบอ่เข้าใจเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเริ่มมันจันทร์อาทิตย์หน้านี่หนาวลงมาอีกแล้วได้หนี่ภาพอาจจะสันเดยเด้อภาพเด้อในฝรั่งเศสบ้านแถวนี้เขาเจ้าเป็นลักษณะแบบนี้ในเขตนี้เขตนี้เป็นเขตทิวาญาติผู้ดีทิว่าผูาดา้ดีบอกคือผู้บดีก็ พอมีเงินเดี๋ยวสิว่าเอาผู้บีอยู่บ่ได้บ่บ่เมนังสั้นคือว่าผู้ดีก็คือว่าเขาเจ้าพอมีแถวนี้นะข้างล่างร้านค้าบ้านคนเหมือนเหมือนซอยข้าวสารบ่แต่สกเกก็ยังบ่เคยไปไปดื่มจะเถื่อซอยข้าวสารเห็นเห็นตั้งแต่อยู่ใน Youtube เนาะข้างล่างเป็นสถานที่ค้าขายเป็นบาจังีินะ ล้วนัดนี้ข้างบนเขาจะจะเป็นบ้านคนเพื่อให้เพื่อนเพื่อนบมเป็นการเบื่อนายได้เห็นธรมรมชาติไปนำ้ำกระชค่อยๆหมุนไปด้วยพี่น้องเด้อบ้านบ้านเขาจะตามภาพเลยบ้านเหมือนทางฝรั่งเศสเขาจะเห็นบ้านเขาจะติดกันแบบนี้ จักหนาวบนหนาวก็สั้นอยู่นี่แหละพี่น้องเลยสั้นดึกดักดึกดักอยู่นี่สั้นสั้นที่กล้องสั้นนี่คือหนาวเด้อเพราะว่าหยังจับจับกล้องเอาคนก็เลยค่อนข้างบา่าเออเป็นการสั้นไปนาหนาวนี่เป็นสนามสนามคนมานั่งเล่นพักผ่อนเวลานั่นกะสิมานั่งกินข้าวอยู่เลยเห็นบ่มามา,มานั่งะนะนั่นล่ละ มเป็นสนามหญ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเดอ้อขอบคุณทุกนิ้วเดอ้อทั้งนิ้วขึ้นนิ้วลงขอบคุณเบิดขอบคุณส,สามท่านคนดูเดอ้อหลายแต่ว่าอยากมาเห็ดคลิปอยากมานาั่งเบ้านั่งมาให้ฟังแต่ว่าก็าโอ้ยเวลานี่สั่ง บ่มีเหลือเกินเนาะค่ะซื้อได้สิซื้อเอาสำนักเวลานี่นะเกินว่มามันยากค่ะระบาดน,นี้อ่ะเมียเมียฝรั่งในต่างแดนพอมาเห็นงานแล้วเข้าไปแล้วก็บ,บม่มีเวลาแล้วเพิ่นบาดท,ทีนี้พอไปซ่องนั่นซ่องนี่เล็กๆ็กกน้น่อยแล้วแล้วก็พอกลับบ้านไปก็ไปตัดคลิปตัดยังแล้วแล้วก็อยู่ําครอบครัวเบิดเลยได้เวลาบบมีเมื่ออีหลีเวลาเนี่โอ้ย หนาวๆพี่น้องเอ้ยมปนเสียงเขตนี้ยามมือเศร้าเขาจะสิม,มาล่างถนนล่างถนนแล้วแล้ว,ลวขาเจ้าก็สิมยาอวดถนนเขตนี้เพราะว่าเป็นเขตที่มีร่านค้าหลายเข้าขาเจ้าคนข้างที่บาดูแล่ทำว้มสะอาดแลวกาศแถวนี้ก็มีถ้าเป็นยังก็สบายเลย แถวนี้บบมีขโมยขโจรนแถวนี้มีก็ส่วนน้อยหน่อยเพราะว่าอย่างาแถวใดที่มีจนสนสิบบค่อยได้ไปถ่ายวิดีโอพอยกกล้องขึ้นมาตัวเองก็หันหน้าหันหลังให้ให้กับตัวเองเป็นโจรนซะเองท <c oughs> ้าเงียบแสดงว่าหมดพลังเนาะพี่ัญญาก็ได้จ้าพี่อัญญา,ด,า,าดูแลสุขภาพเดอ้อ ดูแลสุขภาพเข้าไปเบ่งคลิปพี้ยนยาเนี่โอ้ยต้องได้หัวโลดสมเป็นเมียฝรั่งตลกอีหลีตลกทั้งครอบครัวเออพี่ยนยาเนี่เป็นคนที่ไม่บุญมากเพราะไปยิบแล้วกะมีนาทีไทยคลิปอย่างเดียวนอกนั่นเป็นพอบ้านจัดการให้เบิดฝรั่งอีหอย่างคือมาดีคักอันนั้นก็ได้ เรื่องเล่าเมียฝรั่งเด้อฝากซ่องพี่อัญญาแน่เข้าไปบ้านเข้าไปบ้านแล้วนี่มีคบพรุกรสชาาิเนาะจะเป็นเรื่องตลกส่วนไลายก็เป็นเรื่องตลกโป๊กฮา่ากันไปกะดีดีก็มานั่งอยู่แถวเก้านี่แหละ เข้าไปซ่องพี่อัญญาได้หัวโลดเรื่องเล่าชีวิตเมียฝรั่งปากันไปะทิพยานี่นี่แหละมาท่องมาเจอกันอยู่ในโลกโซเชียลนี่แหละมาเจอกันในโลกโซเชียลก็เลยว่าเจอกันเนาะหักพแพงเนียนแฟนกันไปเลยมีอย่างกับปรึกษาเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยขอบคุณเลายๆเด้อพี่ัญญาเด้อขอบคุณเอฟซีทีนี่เขามาให้กำลังใจ เห็นในขณะนี้เอฟซี FC ที่เขา,าเมิอบอ๋อฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องคอมพิวเตอร์บนอ่เสือนอะพี่อัญญาเนาะโชคดีมากพี่ัญญาทีทีนี้พ่อบ้านดูแลดีมากเมียก็เป็นค้นทายคลิปพ่อบ้านก็เป็นค้นอ๋อลงเป็นเมียฝรั่งที่โชคดีคนนึงเลยละ่ะพี่โชคดีมลู่ลาวบนรู้เรื่องลู่ลาวพ่อบ้านนะ่ะ เอ็ดจ้างกับโบปินโอ้เสียงเสียงเด็กๆโอ้โบุมักนั่งนั่งหน้าคอมมาตีใจห้อนมาตีนูนะั้โบเป็นเลยไม่เป็นเลยทำในมือถือเนี่ยแหละแล้ว,ลวเอาลงง่ายๆสบายสบายกระสันาา่นหักะสิขอจบคลิปไว้เพียงสีเด,เด้อเดียวเดียว ขอบคุณดาวเมียฝรั่งในต่างแดนแล้วกะ็ขอบคุณเอฟซีที่เขามาเบ่งยอดหลังโอ้ในมือถือกระทำบ่เป็นมาสันเพียนยาบอกคันได้ทำาละสบายคืออย่างนี้เพียนยาในมือถือดีที่สุดอืมง่ายที่สุดสำหรับคนที่ที่ที่บ่คอยเป็นในคอมเนาะหนูนค้านไปนโหลดไปเลดคอมมีอยู่แต่โ่เฮ็ดอย่างเบิดขอบคุณเอฟซีที่มาเบ่งยอดหลังมา ให้กำลังใจยอดหลังแล้วกับเอฟซนักขนาดนี้เนาะมาอัปเดตข่าวสารทำวิดีโอเป็นกันดีแล้วส <laughs> จ้าจ้าโชคดีเด้อพี่อัญญาเด้อโชคดีจ้าสู้ๆไปด้วยกันเนาะขอบคุณค่ะขอบใจสบายดีแม็กซี่บกัวเบียงโต